ชุดปฏิบัติการพิเศษเข้าปิดล้อมจับกุมชายคลั่งไล่ยิงชาวบ้านย่านศรีนครินทร์โชคดีไร้คนบาดเจ็บและเสียชีวิต
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิต
เมื่อเวลา 16:45 น.ของวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางแก้วพร้อมเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษกองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการเข้าตรวจสอบเหตุชายใช้อาวุธปืนยิงใส่คนงานก่อสร้างที่กำลังสร้างสระว่ายน้ำกลางหมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการที่เกิดเหตุพบชายอายุประมาณ 55 ปีถือปืนยิงโวยวายอยู่หน้าบ้านของตัวเองเจ้าหน้าที่จึงปิดล้อมพื้นที่เกิดเหตุพร้อมเข้าเจรจาแต่ผู้ก่อเหตุยังไม่มีท่าทีที่จะสงบก่อนหลบหนีเข้าไปในบ้านพักของตัวเอง จากการสอบถามผู้รับเหมาก่อสร้างเล่าว่าตนรับเหมาปรับปรุงสระว่ายน้ำภายในโครงการดังกล่าวจู่ๆผู้ก่อเหตุเดินมาหาแล้วยิงปืนเข้าใส่กลุ่มพวกตนถึง 3 นัดพร้อมบอกว่าพวกตนทำเสียงดังรำคาญจากการก่อสร้างตอนนั้นพวกตนกระโดดหนีทันจึงไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตหลังเกิดเหตุจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาควบคุมสถานการณ์
อ่า ไม่ใครห้าก็ต้องที่ห้าดิครับไม่เป็นไรเพราะว่ามัน
อ้าว ไอ้บอกพุ่มกลับก่อนให้
บอกผู้กำกับก่อนเลย
อย่างงี้พี่ คือก่อนหน้านี้ใช่ไหมผมก็ทำงานกันอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วแกก็โวยวายโอ้ใครในบ้านแกประเด็นน่ะนะไอเราก็คิดโอ้เขาคงทะเลาะกับลูกผัวเมียอะไรเงี้ยนะ
อืม อืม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 
สักพักแกก็ มาเลยครับขับรถมาเลยมายืนอยู่งั้นเลย
อืม
แกเอ้ยเสียงดังเลยทหารหน่วยรบเริ่มเลยแกผมก็ฟังไม่รู้เรื่องนะเอาง่ายแกบ้าเนาะ
อืม อืมอืม
แกก็มาสาดลูกเลยปืนลงนะปั้งปั้งลูกผมก็ยืนอยู่หน้ารถลูกน้องอยู่ก็โดดหลบกัน
ศาสตร์หมายว่าแกยิง
ยิงกี่นัดอ่ะ
ยิงเนี่ย สัก3 นัดจำได้
ยิงใส่คนหรือว่ายิงไงยิงไง
แกยิงลงพื้นน่ะดีๆไม่โดนลูกน้องผมปั้งปั้งปั้ง
อ๋อ อ๋อ จ้องไปที่คนไหม
แล้วพี่ถ้าฮะ
จ้องไม่ได้จ้องไปที่คนใช่ไหม
ไม่ได้จ้องโอ้ถ้าจ้องคนก็เรียบร้อยเลย
อ๋อ เรียบร้อยนะอ่าอ่าอ่า
แล้วแกก็ขับรถวนไปนู่นแล้วแกก็ไปยืนบ่นนู่นเลยก็ขับวนนี่พวกผมก็หนีก่อน
อืม อ๋อโอเคโอเคอ่า
สำหรับผู้ก่อเหตุเป็นนายแพทย์อยู่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพเคยไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้มาก่อนหน้านี้
ที่ผมส่ง
คุยแล้วเจรจาไปแล้ว
เพราะว่าทางพวกดีเขามี senior มีอะไรที่พอคุย
เดี๋ยว
ไม่รู้เสียหรือเปล่า เขาบอกว่า
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิต